นี่นะครับทุกคนก็คือมีเพชรให้รับแบบนี้เลยนะครับ สามารถรับได้แบบรัวๆประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสุดจัดกันไปเลยนะครับ รับแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ไปรับกันได้เลยนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนโหลด Free Fire Beta หรือว่า Free Fire Advance ที่ทุกคนถามถึงนะครับเนาะและถามมาตลอดนะครับว่าผมอยากโหลด Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta ผมสามารถโหลดได้วันไหนอะไรไงนะครับวันนี้สามารถโหลดได้แล้วนะครับและถ้าคนไหนโหลดไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับแต่ถ้าคนไหนยังไม่ได้สมัครนะครับเนาะก็คือสามารถไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเพราะว่าพี่สอนสมัครไปแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปดูนะครับเนาะดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับและวันนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดและเข้าเล่นได้แบบ 100%แน่นอน 100%นะครับเนาะก็คือ ถ้าคนไหนอยากเล่นเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับพี่จะบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะทุกคนใช้มือถืออะไรนะครับถ้าใช้ระบบ iOS หรือว่าพวก iPhone อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือหยุดก่อนนะครับเนาะเพราะว่าไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับระบบ iOS นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าบอกต้นคลิปไปก่อนเลยนะครับเนาะกลัวทุกคนนะครับแบบว่าจะมาบอกพี่นะครับเนาะว่าถ้าโหลดไม่ได้ทำไมไม่บอกอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าทุกคนไปโหลดแล้วไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ iOS ไม่สามารถโหลดได้นะครับ โหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับเนาะก็ยังไม่รองรับ iOS นะครับสำหรับ Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก่อนแรกนะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเปิด Google ขึ้นมาก่อนเลยนะครับเนาะเมื่อเปิด Google ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ให้พิมพ์คำว่า Free Fire Advance ได้เลยนะครับทุกคนถ้าเป็นของจริงจะขึ้นตัวแรกเสมอนะครับเนาะจะเขียนคำว่า Garena นะครับเนาะและตัวนี้นะครับจะเขียนคำว่า ff garena นะครับเนาะ ff นะครับเนาะ garena.com นะครับก็คือ ffs1 ffgarena.com นะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Free Fire Advance ตัวเบลเลอร์เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของจริงจะขึ้นตัวแรกเสมอนะครับเนาะถ้าอันไหนไม่ขึ้นตัวแรกนะครับแสดงว่าไม่ใช่ของจริงนะครับเนาะส่วนที่เหลือนะครับเนาะจะเป็นของปลอมทั้งหมดและเป็นไวรัสทั้งหมดนะครับถ้าคนไหนไปเผลอโหลดนะครับเนาะเตรียมตัวแล้วกันนะครับมันจะดูดแอปนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นแอปดูดเงินนะครับเนาะและมันจะเอาแอปที่แบบว่าที่ไม่ใช่แอปของเรานะครับวางในตัวเครื่องอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายพูดง่ายๆก็คือไวรัสนั่นเองนะครับเนาะแต่ถ้าทุกคนดูคลิปพี่นะครับทุกคนจะปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับก็คือแบบว่า ถ้าทุกคนนะครับเนาะพยายามนะครับเนาะเลื่อนหานะครับเนาะก็คือแบบว่าเลื่อนหาตัวอื่นนะครับเนาะสมมุติว่าตัวแรกโหลดไม่ได้นะครับและไปเลื่อนหาตัวอื่นเพื่อโหลดนะครับก็คือที่จริงไม่ใช่นะครับเนาะถ้า search แบบพี่แล้วมันไม่ขึ้นประมาณนี้นะครับแสดงว่า มือถือไม่รองรับนะครับ และนี่เลยนะครับเข้ามาต้องเขียนคำว่า Free Fire Advanced Server ด้านบนนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้าน Facebook และ Google ให้ล็อกอินเท่านั้นนะครับ จะไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจิ้มเข้ามาแล้วจะเจอดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่พี่จะล็อกอินผ่าน Facebook แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนมี Facebook ก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนสมัครแล้วนะครับ ก็จะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีสมัครนะครับเนาะก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับเนาะและเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะเจอโค้ดนั่นเองนะครับเนาะก็มีโค้ดในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องไปขอคนอื่นนะครับทุกคนและวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นปุ่มเขียวๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลด APK ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถเล่นได้จนถึงวันที่ 16 นั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันที่ 16 นะครับสามารถเล่นได้นะครับเนาะวันนี้นะครับก็โหลดไปเล่นกันแบบฉ่ำๆได้เลยนะครับสามารถอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับเนาะรับเพจแบบไม่จำกัดได้นะครับเนาะก็เป็นเพจที่แบบว่าเล่นได้แบบไม่จำกัดรับได้แบบไม่จำกัดอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะไม่เสียตังค์เติมอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนาะก็จิ้มเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ติดตั้งปกตินะครับและที่สำคัญก็คือไม่ต้องลบตัวเก่าออกนะครับเนาะคนไหนนะครับที่แบบว่าจะลบ Free Fire ตัวจริงนะครับเนาะออกก็คือไม่ใช่นะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่ามี Free Fire Advance ตัวเก่านะครับให้ลบตัวเก่านะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับให้ติดตั้งช้อนเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะก็ไม่ต้องลบตัวจริงออกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่า Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าเป็น Free Fire ทดลองหรือว่า Free Fire นะครับเนาะที่แบบว่าให้เราเล่นก่อนหน้า 1 อาทิตย์นะครับเนาะเพื่อศึกษานะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็โหลดได้เลยนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งได้ปกติเลยนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าเกมได้แบบปกติเลยนะครับแต่ทุกคนอย่าลืม Copy Code นะครับเนาะหรือว่าเอาโค้ดก่อนเข้าเกมด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันจะได้ใช้โค้ดในการเข้าเกมด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็คือจะมีอยู่ในตัวแล้วนะครับไม่ต้องไปขอคนอื่นนะครับเนาะพี่สอนหาโค้ดไปแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่สอนเข้านิดนึงแล้วกันนะครับก็คือ ถ้าทุกคนนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับมันโหลดหน้านี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะถามนะครับว่าให้ไฟล์ของเราไปเก็บไว้ที่ไหนอะไรไงนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนสูตรลัดแล้วกันนะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเนาะเรียกได้ว่าจิ้มเข้าไปแล้วกดกลับได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับถ้าเกิดมันแบบนี้นะครับเนาะก็จิ้มเข้าไปนะครับเนาะแล้วก็กดกลับได้เลยนะครับแต่พี่ลืมโค้ดนะครับเนาะเพิ่งบอกทุกคนไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปเอาโค้ดก่อนละกันนะครับอย่าลืมเอาโค้ดตรงนี้ด้วยละกันนะครับเพื่อไปเป็นกุญแจนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ให้จิ้มเข้าไปนะครับและกดกลับนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเมื่อเป็นแบบนี้ครับทุกคนก็คือแบบว่าจิ้มเข้าไปแล้วกดกลับได้เลยนะครับทุกคนมันจะเป็น2รอบนะครับเนาะและกดกลับได้เลยนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะและเราก็จะสามารถตั้งชื่อนะครับส่วนพี่จะตั้งชื่อเป็นแบบว่า เอาแบบว่าช่องพี่ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะช่องพี่ละกันนะครับทุกคนก็เป็นชื่อช่องพี่ละกันนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสามารถตั้งได้ทุกคนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับและตัวนี้ให้เราจิ้มตัวที่3ได้เลยนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเนาะแล้วก็เข้ามานะครับก็คือจุดนี้สำคัญมากๆนะครับมันจะถามโค้ดเราแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้ามาถึงจุดนี้นะครับจะไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับถ้าไม่มีโค้ดนะครับทุกคนก็สามารถใส่โค้ดไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดของพี่ก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วนะครับทุกคนไปรับตรงกล่องข้อความก่อนเลยนะครับเพราะว่ากล่องข้อความนะครับจะมีเลเวลนะครับให้เราถึงเลเวล16นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีเลเวลประมาณนี้นะครับให้ถึงเลเวล16นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็สามารถรับได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเมื่อรับไปนะครับทุกคนก็คือจะสามารถซื้อของได้ทุกอย่างเล่นได้ทุกอย่างในนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรสุดกันไปเลยนะครับสามารถรับเพชรรับของได้แบบ 100% เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรับเพชรรับของได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็มีเพชรให้เรารับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรับนะครับเนาะก็สามารถรับได้ประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับเนาะว่าไม่เสียตังค์สักบาทนะครับถ้าโหลดตามพี่นะครับเนาะและปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับในการโหลดแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแล้วกันนะครับเอาเพชรเซิร์ฟ beta ไปใส่ในเซิร์ฟจริงนะครับเนาะได้แน่นอนนะครับทุกคนถ้าคนไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย